แหละ เดี๋ยวรอแป๊บนึง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตาลพินครับวันนี้มาแบบ เออ วันนี้เราจะมา มาทำ เอ่อ คือว่าจะมารีวิวสกุชชี่ชิ้นใหม่ละกันเนอะ ก็ นี่นะอ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าชิ้นใหม่ของเราที่ได้มาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะคือมือบวมมาดูดิ ไปดูกันเลย โอเคนะคะ ก็ ก็ชิ้นแรกนะคะที่ได้มานุ คือ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะความจริงได้มานานแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้รีวิวเฉยๆได้มาอยู่ทั้งหมดสอง สี่ หกชิ้นด้วยกันนะคะ ก็ จะเป็นมินินะคะแบบนี้นะ ได้ฟรีด้วยนะเน้นว่า ฟรีกับไม่ฟรีนะ ชิ้นต่อไป ชิ้นที่สาม อีกสามชิ้นไม่ใช่ homemade นะคะ โอเค นี่นะคะชิ้นที่สี่ เราจะมาแจ้งว่าเรารับ pre-order ถุงแก้วนะคะแบบว่าสมมุติว่าใครอยากได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแผ่นใช่ไหมก็ pre-order ที่เราได้นะคะ pre-order ที่เราได้ ใครอยากได้หนึ่งร้อยแผ่นก็ pre-order ได้ใครอยากได้ แบบต้องซื้อเกินสามสิบแผ่นเนาะเพราะว่ามันจะแบบเสียเวลาไงอะไรประมาณนี้นะคะแบบเอ้ยต้องซื้อเกินยี่สิบแผ่นนะคะ เนี่ยไซส์ medium ค่ะใส่ medium ได้แต่ว่าใส่จัมโบ้ไม่ได้เนาะ โอเคอ่ะเดี๋ยวจะไซส์แค่ประมาณแค่นี้นะ นี่ ไซส์ประมาณนี้นะคะ แผ่นละหนึ่งบาทเนาะ และชิ้นสุดท้ายนะคะที่เราได้มาใน หลายๆวันแล้วแต่ไม่ได้รีวิวนะคะจะเป็น จัมโบ้ bun จัมโบ้ bun นะคะจะเรียกว่า bun อีโมจิก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นแบบหน้าอีโมจิ หน้าอีโมจิมันก็มีแบบนี้ค่ะ มันก็มีหัวใจ คลิครุคลิครุตะมุตะมิมากเลยอะ คือช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิป คือที่ช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิปก็เพราะว่า เพราะว่า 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 ขี้เกียจอัด แล้วก็ขี้เกียจตัดต่อ ช่วงนี้จะไม่ตัดต่อ ไม่ตัดต่อ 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 ไม่ตัดต่อเลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจค่ะ แล้วก็ขี้เกียจลงคลิปก็ เดี๋ยวต้องไปนึกก่อนนะคะว่าคลิปนี้จะลงหรือเปล่า ถ้าเห็นใน YouTube ก็เห็นนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เห็นก็ เราไม่ได้ลง <laughs> จะรู้ได้ไงล่ะว่าเราอัดคลิป นี่นะคะ ก็สกูชี่ที่ได้มาใหม่เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะ pre-order ถุงแก้วนะคะไซส์ medium แบบนี้ ไซส์ medium นี้ ใส่ ชิ้น medium ได้เนาะ ตำหนิคือโหดแล้วนะคะ พราม พราม ดีกันหนึ่งสองสาม slow โอเคนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะโอ้ดูมือดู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 มือบวมดิ ก็เริ่มหายแล้วเนาะ ดูดิ ไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไม่เห็นแล้วอะบ๊ายบาย